สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดีบรรยากาศสงบเหมาะสร้างบ้านพักอาศัย วันนี้มีแปลงพิเศษมานำเสนอค่ะ ที่ดินเปล่าถมแล้วขนาด 71.4 ตารางวาในหมู่บ้านกฤษดานคร 31 ปิ่นเกล้าทำเลทองบนถนนบรมราชชนนี แปลงนี้อยู่ในซอยรัศมี 12 เข้ามาจากหน้าโครงการเพียงประมาณ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ลักษณะแปลงที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างประมาณ 14 เมตร ลึก 20 เมตร หันหน้าทิศใต้ หลังแปลงติดคลองทะเลสาบ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยจริงค่ะ ที่ดินถมแล้วตั้งแต่ปี 2547 ดินแน่น พร้อมออมปลูกสร้างได้ทันที เพื่อนบ้านดีหมู่บ้านสะอาดปลอดภัยมีความเป็นส่วนตัวสูง ส่วนกลางมีครบทั้งสวนส่วนกลางลานออกกำลังกาย และพื้นที่พักผ่อนในโครงการขนาดใหญ่ ค่าใช้จ่ายส่วนกลางเพียงปีละ 2,400 บาทเท่านั้นค่ะ เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางทั้งถนนบรมราชชนนีและพุทธมณฑลสาย 3 อยู่ในย่านศาลาธรรมศพ เขตทวีวัฒนากรุงเทพ ทั้งหมดนี้ขายเพียง 2,680,000 บาทเท่านั้น เฉลี่ยเพียงตารางวาละ 37,500 บาท ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆในหมู่บ้านทำเลนี้โฉนดพร้อมโอน ค่าโอนคนละครึ่ง ถ้าสนใจมาต่อรองได้ค่ะ สนใจติดต่อหรือสอบถามได้ที่เบอร์ที่ปรากฏเลยนะคะ แปลงสวยถมแล้วพร้อมสร้างบ้านในบรรยากาศธรรมชาติริมคลอง อย่ารอช้ามาดูที่จริงก่อนแล้วคุณจะชอบแน่นอนค่ะ